ตอนแรกผมสัมภาษณ์บอกมีเนื้องอกที่บริเวณลำคอผมก็ดูอยู่ขออนุญาตก็ไม่เห็นมีแล้วลองเล่าสิคุณน้ำค้างทำไมพอทราบสาเหตุไหมทำไมมันเกิด
คุณแม่บอกค่ะคุณแม่ก็สังเกตเห็นก็ลองดูจับดูก็บอกมันก็เป็นก้อนเนื้อเหมือนเท่านิ้วโป้งอะค่ะ
ครับ ครับ มันปูดออกมาฮะ
ใช่แล้วก็ไปหาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่า
ครับ
ต้องผ่าดูว่ามันเป็นเนื้อร้ายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุณแม่ก็ตกใจแม่ก็บอกว่าอย่าไปผ่านะอะไรเงี้ยพอดีมีเพื่อนแนะนำ
ครับ อืม
เขาขายอาหารเสริมอยู่ก็บอกว่าให้ลองกินตัวนี้ดูก่อน
ครับ
เผื่อจะหายเผื่อจะไม่ต้องไปผ่าอะไรเงี้ยแล้ว
ใกล้ๆครับ
เพราะว่าถ้าผ่าแล้วมันจะเป็นแผลอันตรายอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนที่เป็นรู้สึกว่าเรามีผมเชื่อว่าหลายคนคงมีความกังวลใจนะฮะเมื่อเรามี
ก็
สิ่งแปลกปลอมขึ้นบริเวณร่างกายของเราตอนที่เป็นรู้สึกกังวลใจไหมตกใจไหม
กังวลใจค่ะนอนไม่หลับด้วย
เออ
กลัวจะเป็นเนื้อร้ายแล้วแม่บอกว่าถ้าเกิดว่าถ้ามันผ่าแล้วมันลามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนื้อร้าย ครับ แล้วก็
ก็ หายยากอย่างเงี้ยค่ะเห็นคนแถวบ้านเขาเป็นอย่างเงี้ยเป็นมะเร็งที่คออย่างเงี้ยแล้วแม่บอกว่าพอ้ผ่าแล้วละลามแล้วมันก็จะไปใหญ่เลยอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็บอก
จึง ครับ โอ ฮะก็ยิ่งกังวลไปอีก
กังวลไปอีกแล้วนี่เพื่อนบอกให้กินตัวนี้ดูตัวบิมตัวนี้ดูเขาให้มากิน
ฮะ ครับ แล้วเชื่อ
ลองกินดู
เพื่อน
ก็เชื่อเพราะเราไม่อยากผ่าไงคะเพราะว่ามัน
อ๋อเราไม่อยากผ่าฮะ
ผ่าแล้วยังแม่ก็บอกว่าถ้าผ่าแล้วมันจะถ้ามันไม่หายแล้วมันลามมันยิ่งไปใหญ่เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
ก็เลยกินตัวที่เพื่อนแนะนำให้ลองดูเพราะเราไม่อยากผ่าแล้ว
ครับ ทานครั้งแรกกี่แคปซูลครับ
วันหนึ่งก็สองก่อนนอน
2แคปซูลก่อนนอนเลย
ค่ะ
ทานกี่วันแล้วครับตั้งแต่เริ่มที่
เดือนกว่าๆ
เดือนกว่าๆ
ค่ะ
แล้วตอนแรกเชื่อว่ามันคงมีเป็นก้อนเนื้ออยู่ใช่ไหมฮะ
เป็นก้อนเนื้อแข็งแข็งมาก
แล้วมัน แล้วมันจะทำไมมันค่อยๆยุบลงเหรอฮะ
มันก็ค่อยๆยุบลง
ผ่านไปกี่วันฮะมันเริ่มยุบลงครับ
ประมาณเดือนกว่าๆนะคะ
ครับ
ค่อยๆต่อจากที่มันแข็งลงมันก็ค่อยๆอ่อนลง
อ๋อเพราะจับทุกวัน
ค่ะ จับทุกวันเพราะก็ไม่อยากให้มันหายค่ะกลัว
<laughs> อ๋อ
ไม่อยากผ่าค่ะ
ครับแล้วก็เดือนกว่าๆ
เดือนกว่าๆ
แล้วก็ไปพบคุณหมออีกครั้งหนึ่ง
คุณหมอก็บอกว่าเขาจับดูเขาบอกว่าอ๋อก็ยุบแล้วนี่ไปทำอะไรมาอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยบอกก็กินอาหารเสริมอะค่ะ
ครับ
อืมคุณหมอบอกเออก็ดีไม่ต้องผ่า
ฮะ
อืมแล้วบอกถ้าเกิดว่ามัน บวมขึ้นมาใหม่หรือว่ามันโตขึ้นมาใหม่ก็ค่อยมาหาคุณหมอ
ครับ ครับ ครับ
อืม
ตอนนี้กี่เดือนแล้วครับประมาณ2 เดือนได้ยังครับ
ได้แล้วค่ะ 2 เดือนกว่า
ตอนที่เวลาเนื้อที่ขึ้นเนี่ยเขาขึ้นเร็วเลยไหมฮะ พอเริ่ม
ขึ้นเร็วค่ะอาทิตย์เดียวค่ะ
กี่ ขึ้นใหญ่เลย
อาทิตย์เดียวใช่ค่ะ
อ๋อ
เราไม่ทันสังเกตเลยค่ะว่าพออีกทีหนึ่งคนอื่นทักเอ้ยเออมันใหญ่ใหญ่จริงๆ
ปึ๊บปึ๊บ ฮะฮะ
ใหญ่จนน่ากลัวแล้วแบบเท่าเท่าหัวนิ้วโป้งเนี่ยค่ะ
แล้วก็ โอ้
แป๊บเดียว
กังวลมาก
กังวลก็กลัวค่ะ
จนทานทุกวันวันละ2 แคปซูลก่อนนอน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้สบายใจมากแล้ว
สบายใจเพราะจับไปแล้วไม่มีแล้วอะค่ะ
แต่ก็เห็นจับบ่อยๆอยู่เรื่อยๆเลย
จังจับอยู่ค่ะ